Throw fruit at Hunter's Haven เราจะต้องไปปาผลไม้ณเมือง Hunter's Haven เพื่อนๆจะไปบ้านหลังไหนที่มีครัวของเมืองนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าจุดที่ไซปักเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งจุดที่มีชัวร์ๆเพราะฉะนั้นเรามาจุดที่ไซปักกันดีกว่าค่ะ ที่นี่นะคะก็ให้บินมาแล้วก็เข้าทางข้างบ้านได้เลย พอเข้ามาเราก็จะอยู่ที่ครัวมันจะมีกล่อง forage item หนึ่งอัน มันจะมีผักหนึ่งผลไม้หนึ่งนะคะ ก็ปาผลไม้ลงไป แต่ว่าทีนี้มันมีสองอันใช่ไหมคะ อันที่ปาไปแล้วก็เก็บขึ้นมาใหม่ก็จะผ่าน quest เรียบร้อยค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้าของ Fortnite ก็ไปที่ Item Shop จากนั้นกดที่ Support a Creator ทางด้านขวาล่างของจอ กดแล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย แล้วก็กด Accept ทีนี้ทางด้านขวาล่างของจอนะคะ มันก็จะบอกว่ากำลัง Support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนซื้อสินค้าเนี่ย มันก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย Support ใคร สามารถใช้ได้ทั้งการซื้อ Skin Pickaxe Glider การเปิดลามาใน Save the World ก็ได้เช่นกัน และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ Support ทรายผ่านช่องทาง True Money Wallet ก็สามารถ Donate มาที่เบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอนี้เลยค่ะ